โดยเฉพาะคนที่เป็นฝ่ายรับจะมีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่จะติดเชื้อค่ะ เพราะผนังบริเวณทวารหนักนะคะ บอบบาง ความยืดหยุ่นน้อย มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการมีเพศสัมพันธ์ถูกเสียดสีมากๆ เหมือนกับช่องคลอดค่ะ HIV กับ เอดส์ แตกต่างกันอย่างไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ สมัยก่อนนะคะ เมื่อพูดถึงผู้ติดเชื้อ HIV นะคะ หลายๆคนก็มักจะคิดไปว่าผู้ติดเชื้อ HIV ก็คือผู้ป่วยโรคเอดส์ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อไวรัส HIV กับผู้ป่วยโรคเอดส์ มันเป็นคนละส่วนกันค่ะ ผู้ติดเชื้อ HIV ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะ HIV กับ เอดส์ แตกต่างกันอย่างไร มาหาคำตอบกันค่ะ HIV คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เข้าไปทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย เมื่อเชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายนะคะ จะไปยึดจับและทำลายเม็ดเลือดขาวชนิด ซี ดี โฟร์ เป็นสาเหตุทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายนั้นบกพร่อง ภูมิคุ้มกันต่ำลง และถ้าหากว่าผู้ติดเชื้อไวรัส HIV นะคะ ไม่เข้ารับการรักษา ไม่กินยาต้านไวรัส จะทำให้ปริมาณ ซี ดี โฟร์ ในร่างกายลดต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็จะกลายเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์ได้ ส่วนเอดส์นะคะ ก็คือผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัส HIV แล้วมีระดับ ซี ดี โฟร์ ในร่างกายต่ำกว่า สองร้อย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็เม็ดเลือดขาวต่างๆในร่างกายถูกทำลายนะคะ จนไม่สามารถต้านทานต่อโรคต่างๆได้ หรือที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ จึงทำให้ร่างกายนะคะ มีโอกาสติดเชื้อต่างๆได้ง่ายมากขึ้น และผู้ที่ติดเชื้อไวรัส HIV นะคะ ในระยะเริ่มแรกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอาการอะไรผิดปกติค่ะ จะไม่ค่อยแสดงอาการอะไรออกมานะคะ และถ้าหากว่าตรวจพบ HIV เร็วนะคะ เข้ารับการรักษา รับยาต้านไวรัส กินยาสม่ำเสมอตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ก็จะไม่มีอาการของโรคเอดส์ให้เห็นค่ะ แต่ถ้าหากว่าผู้ป่วยไม่ดูแลตัวเอง ไม่กินยาต้านนะคะ รับเชื้อเพิ่ม ไม่ดูแลสุขภาพ ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำมาก ซี ดี โฟร์ เริ่มต่ำกว่า สองร้อย นะคะ ก็จะมีอาการต่างๆของโรคเกิดขึ้น ระยะที่สองนะคะ ก็คือจะเริ่มมีอาการของโรคต่างๆ โรคฉวยโอกาสเกิดขึ้นค่ะ ก็จะพบว่ามีตุ่มขึ้นตามร่างกาย มีเชื้อราในปาก หรือว่าเป็นงูสวัดตามผิวหนังร่างกายค่ะ และระยะที่สาม เป็นระยะของผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ที่มีอาการของโรคเอดส์ค่ะ ระยะนี้นะคะ ผู้ป่วยจะภูมิคุ้มกันต่ำมาก แล้วก็ติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆค่ะ เช่น เป็นเชื้อราขึ้นสมอง เป็นวัณโรคแล้วก็มีอาการต่างๆที่เราอาจจะเคยเห็นเห็นกันนะคะ เช่น มีอาการซูบผอมอย่างมาก น้ำหนักลด ผิวหนังดำคล้ำ มีจุดต่างๆตามร่างกาย ไอเรื้อรัง ท้องเสียเรื้อรัง แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ ผู้ที่รับเชื้อไวรัส HIV ที่อยู่ในระยะที่หนึ่งและระยะที่สองนะคะ ยังไม่ถือว่าเป็นโรคเอดส์ค่ะ ส่วนผู้ที่ติดเชื้อไวรัส HIV และอยู่ในระยะที่สาม ติดเชื้อโรคฉวยโอกาสต่างๆมา จึงจัดเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์ค่ะถ้าหากว่าผู้ป่วยนะคะ รู้ตัวว่าตัวเองติดเชื้อไวรัส HIV มา เข้ารับการรักษานะคะ รับประทานยาต้านไวรัสตามคำแนะนำของคุณหมออย่างถูกต้องแล้วก็สม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ ผู้ป่วยสามารถมีชีวิตได้ตามปกติ แล้วก็จะไม่มีอาการโรคเอดส์ให้เห็น สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้เลยค่ะ และผู้ที่ติดเชื้อไวรัส HIV นะคะ ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ สามารถมีบุตรมีลูกที่แข็งแรง แล้วก็ไม่ติดเชื้อไวรัส HIV จากพ่อแม่ด้วยค่ะ การติดต่อกันของเชื้อไวรัส HIV นะคะ ก็มาจากการมีเพศสัมพันธ์ การได้รับเลือดหรือสารคัดหลั่งจากผู้ที่ติดเชื้อ และการถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกค่ะ ประเด็นสำคัญของการแพร่เชื้อนะคะ ก็มาจากการมีเพศสัมพันธ์ แล้วมีเพศสัมพันธ์ทางไหนนะคะ ที่เสี่ยงติดเชื้อได้มากที่สุด อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือการมีเพศสัมพันธ์ทางด้านหลังค่ะ การเข้าทางประตูหลังนะคะ มีโอกาสในการติดเชื้อสูงนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นฝ่ายรับจะมีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่จะติดเชื้อค่ะ เพราะผนังบริเวณทวารหนักนะคะ บอบบาง ความยืดหยุ่นน้อย มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการมีเพศสัมพันธ์ถูกเสียดสีมากๆ เหมือนกับช่องคลอดค่ะ เพราะฉะนั้นผิวหนังบริเวณนี้จะบอบบางกว่าช่องคลอดมาก เสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายค่ะ อันดับที่สองก็คือการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดค่ะ เปอร์เซ็นต์ในการติดเชื้อนะคะ ต่ำกว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักค่อนข้างมากค่ะ อันดับที่สามก็คือการมีเพศสัมพันธ์จากการทำออรัล ถึงแม้ว่าโอกาสนะคะในการติดเชื้อนะคะ จากการทำออรัลเนี่ยจะต่ำกว่าทางทวารหนักและทางช่องคลอด แต่ถ้าหากว่าในปากของคุณนะคะมีแผล คุณก็มีโอกาสที่เชื้อต่างๆนะคะ รวมไปถึงเชื้อไวรัส HIV จะเข้าสู่แผลของคุณและทำให้คุณติดเชื้อได้ค่ะ และถ้าหากว่าพลาดไปแล้ว มีพสพกับผู้ที่ติดเชื้อไวรัส HIV เราจะต้องทำยังไง วิธีการป้องกันการติดเชื้อไวรัส HIV นะคะ ที่ดีที่สุดนั่นก็คือการใช้ถุงยางอนามัยในขณะที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ การไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ มีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนคนเดียวของคุณนะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อไวรัส HIV ลงได้มากเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าพลาดไปแล้วนะคะ ไปมีพสพกับคนที่ติดเชื้อนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส HIV หลังมีพสพนั่นก็คือการเข้ารับยา PEP ค่ะ PEP PEP นะคะ Post Exposure Prophylaxis ค่ะ เป็นยาป้องกันการติดเชื้อไวรัส HIV หลังมีพสพนะคะ ซึ่งยา PEP นะคะ สามารถไปขอรับฟรีได้ที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะ ทุกโรงพยาบาลที่มีคลินิกรักษาผู้ติดเชื้อ HIV ค่ะ ยาตัวนี้นะคะไม่สามารถหาซื้อกินเองได้นะคะ ตามคลินิกไม่มีขายนะคะ เพราะการใช้ยาตัวนี้เนี่ยต้องอยู่ในการดูแลของหมอ แล้วก็ต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อนที่จะรับยาค่ะ คุณหมอนะคะจะตรวจร่างกายซักประวัติ แล้วก็ตรวจเลือดหาไวรัส HIV ตับอักเสบ บี ตรวจดูค่าตับค่าไตด้วยนะคะ ว่าสามารถกินยาได้ไหม วิธีการกินยานะคะ ก็คือยาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ได้ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณภาพเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการกินยาหลังมีพสพนะคะ กินให้เร็วที่สุด ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ประสิทธิภาพก็จะสูง และการใช้ยาตัวนี้นะคะ สามารถช่วยลดการติดเชื้อได้ ถ้ารับยาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังมีพสพค่ะ ถ้าเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือว่า สาม วันไปแล้วเนี่ย ยาก็จะไม่ค่อยช่วยแล้วค่ะ ประสิทธิภาพจะลดลงอย่างมาก กินยาทุกวันนะคะ ตรงเวลาทุกวันติดต่อกัน ยี่สิบแปด วัน เมื่อกินยาครบนะคะ หนึ่ง เดือนและ สาม เดือน จะต้องไปเจาะเลือดเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัส HIV จึงจะมั่นใจได้ว่าคุณไม่มีการติดเชื้อค่ะ และฝากไว้อีกนิดนึงนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะเข้าใจผิดนะคะ ถึงการติดต่อกันของเชื้อไวรัส HIV คุณจะไม่สามารถติดเชื้อไวรัส HIV ได้จากพฤติกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ การกอด การสัมผัสกัน การรับประทานอาหารร่วมกัน การไอ จาม หรือการถูกยุงหรือแมลงกัด และการว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเดียวกันค่ะ เชื้อไวรัส HIV นะคะ สามารถถ่ายทอดติดกันได้จาก สาม ช่องทาง ก็คือ หนึ่ง การมีเพศสัมพันธ์ สอง การได้รับเชื้อหรือเลือดของผู้ที่ติดเชื้อ และ สาม ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกในครรภ์ ผู้ติดเชื้อ HIV นะคะ ที่ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง กินยาต้านไวรัสสม่ำเสมอตามคำแนะนำนะคะ สามารถมีชีวิตได้ตามปกติค่ะ ทำกิจกรรมงานต่างๆได้ตามปกติ มีเพศสัมพันธ์ได้ แต่ต้องป้องกันนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อให้ผู้อื่น และป้องกันการรับเชื้ออื่นๆที่แฝงมาค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้แม่จ๋านะคะ เห็นข้อความเร็วกว่า ตอบกลับได้เร็วกว่า แนะนำให้ไปทักแชทในข้อความของ Facebook Page แม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ